ครับ สวัสดีครับมาพบกับรายการ
สวัสดีครับ
ASP Market Talk นะครับ ประจำวันจันทร์นะครับที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมนะครับ
ครับ
เมื่อครู่นี้นะครับตั้งแต่ประมาณสัก เก้าโมงสิบ เนาะเราก็มีรายการใหม่ขึ้นมานะครับ ก็คือเป็นรายการ Global Insight นะครับเมื่อครู่นะครับก็
ครับ
ทีมนะครับทีมงานเนี่ยก็ออกมาคุยละนะครับว่าอัปเดตสถานการณ์ต่างประเทศนะครับว่ามีอะไรบ้างแล้วก็กลยุทธ์ในการลงทุนในภาพต่างประเทศเนี่ยนะครับมีมี top pick ตัวไหนนะครับซึ่งถ้านักลงทุนนะครับใครที่สนใจนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนในต่างประเทศเนี่ยจริงๆสามารถที่จะไปย้อนดูนะครับรายการนะครับซึ่งเราก็มีไว้อยู่นะครับในตัวทาง
ครับ
เฟซบุ๊กไลฟ์ของเรานี่แหละนะครับลองเลื่อนๆดูนะครับขณะที่มาส่วนมาในส่วนของของเราบ้างนะครับวันนี้เนี่ยนะครับสิ่งที่เราจะมาคุยกันเนี่ยคงมีสักสามประเด็นนะครับประเด็นแรกก็เดี๋ยวคุณนิกสรุปเร็วๆแล้วกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องของตัวเลขของทางฝั่งสหรัฐนะครับที่วันศุกร์เนี่ยออกมาดูแล้วก็ไม่ค่อยดีนะครับแต่ตลาดหุ้นก็ยังขึ้นนะครับขณะที่ประเด็นที่สองเนี่ยนะครับก็มาคุยกันในส่วนของประเด็นโควิดนะครับของบ้านเราที่ภาพรวมดูดีขึ้นนะครับทำให้ตอนนี้ความหวังนะครับที่จะกะที่จะทำให้มันเปิดเฟสสองเนี่ยนะครับมันก็มีมากขึ้นตามลำดับนะครับซึ่งเดี๋ยวเราไปคุยกันว่าจะมีบริษัทอะไรบ้างนะครับที่อยู่ในตลาดเนี่ยที่น่าจะได้ประโยชน์บ้างแล้วก็สุดท้ายเดี๋ยวเราไปอัปเดตเรื่องเรื่องงบกันนะครับเอาประเด็นแรกเลยนะครับคุณนิกก็คือเป็นเรื่องของการรายงานนะครับตัวดัชนีภาคแรงงานนะครับของสหรัฐเนี่ยที่วันศุกร์นะครับก็มีการประกาศออกมานะครับแต่ว่าหุ้นก็ขึ้นนะครับขึ้นได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับมันมีอะไรดีกว่าที่เขาคาดหรือเปล่าฮะที่ตลาดคาดครับ
ครับ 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 อ่า ครับ ครับ อืม อ่า ครับ ก็ในส่วนของตัวเลขฝั่งแรงงานสหรัฐเนี่ยจริงๆก็ทั้ง non farm payroll เนี่ยก็ออกมาติดลบ ยี่สิบจุดห้า ล้านรายนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยก็
ครับ
ลดน้อยกว่าที่ตลาดคาด
ครับ
นะครับ แล้วก็อัตราการว่างงานในเดือนเดียวกัน ก็คือเดือนเมษาเนี่ย พุ่งขึ้นมา สิบสี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ต่ำกว่าที่ตลาดคาดว่าจะปรับเพิ่มขึ้นมา สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้คือเหตุผลหนึ่งเนี่ยครับที่ตลาด
อืม
หุ้นเนี่ยก็ไม่ได้สนใจข่าวลบ
อืมครับ
ในส่วนตรงนี้ อันที่สองก็เรื่องความตึงเครียดเรื่อง trade war นะครับที่มันอาจจะผ่อนคลายช่วงสั้นหลังจากที่ทั้งสองฝั่งเนี่ยก็มีการออกมาให้ข่าวนะครับว่าการเจรจาเนี่ยเป็นไปได้ด้วยดี
ครับ ครับ
นะครับ แล้วก็ในส่วนสุดท้ายเนี่ยก็คือการ reopen state ในสหรัฐเนี่ยในหลายๆรัฐที่มันค่อยๆเปิด
อืมครับ
อันนี้เนี่ยตลาดก็มองข้ามตัวเลขเศรษฐกิจที่มันไม่ดี
อืมครับ
ไปเลยนะครับ
ครับก็พอตัวเลขเศรษฐกิจคือมันออกมาไม่ดีแต่ว่า
ครับ
ไม่ดีน้อยกว่าที่ตลาดคาด
ใช่
นะครับแล้วก็เรื่องของประเด็น reopen ต่างๆนะครับที่ตามมาเนี่ยก็คือดูเหมือนทำให้ตลาดหุ้นเนี่ยตอนนี้ก็คือมันจะแกว่งไปอะไรที่สวนทางกับทิศทางเศรษฐกิจ
อ่าใช่
นะครับเพราะว่าทิศทางเศรษฐกิจเนี่ยที่ที่เราเห็นก็คือว่าภาพเนี่ยเดี๋ยวเรื่องของอัตราการว่างงานเนี่ยในเดือนเมษาคือมันไม่ดีแล้วที่ล่าสุดเนี่ยที่ทางรัฐมนตรีคลังของสหรัฐที่เขาบอกที่ออกมาส่งสัญญาณก็ดูเหมือนในเดือนนี้ก็น่าจะยังไม่ดีต่อไปนะครับแต่ว่าเดี๋ยวหลังจากนี้น่าจะเป็นภาพของการฟื้นนะครับแต่ว่าภาพของตลาดหุ้นเนี่ยดูเหมือนจะมองข้ามตรงนี้ไปละนะครับแล้วก็ตอบรับไปในเชิงบวกแล้วก็ทำให้ดัชนีดาวโจนส์นะครับเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับก็เป็นภาพของการปิดบวกไปนะครับประมาณสัก
ใช่ ครับ อืม
หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับคุณนิกครับครับแล้วก็ถัดมานะครับ
คงกลับมาในบ้านเราเลยไหมครับพี่ป๊อป
ครับ
ดูเหมือนว่าโฟกัสเหมือนที่พี่ป๊อปบอกว่า point ในสัปดาห์นี้เนี่ยคงกลับมาให้น้ำหนักในส่วนของการพิจารณาการผ่อนปลนธุรกิจในเฟสที่สอง
ครับ
นะครับ ต้องบอกว่าตลอดสัปดาห์นี้เนี่ยตั้งแต่วันนี้เลยนะครับจนถึงวันที่สิบเจ็ดเนี่ย
ครับ
รัฐบาลเขามีไทม์ไลน์นะครับว่า
อืม
จะมีการผ่อนปลน ธุรกิจเฟสที่สองยังไงบ้างนะครับ
อ่าครับ
ขออนุญาตไปดูที่หน้าจอโน้ตบุ๊กนะครับจริงๆเราก็ทำมาเป็นไทม์ไลน์นะครับว่ามันจะมีอยู่สี่ช่วงก็คือช่วงตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดจนถึงสิบสามนะครับในช่วงวันสองวันเนี่ย
ครับ ครับ อ่าครับ
จะเป็นในช่วงของการรับฟังความคิดเห็นของภาคธุรกิจนะครับแล้วก็มีการซักซ้อมทำความเข้าใจของประเภทธุรกิจว่าแต่ละประเภทธุรกิจเนี่ยจะกลับมาเปิดอะไรได้บ้าง
ครับ
นะครับแล้วก็วันที่ สิบสี่ถึงสิบห้า เนี่ยกลุ่มตัวอย่างนะครับทางรัฐบาลเขาจะหากลุ่มตัวอย่างพื้นที่ทดลองในการเปิด
อืม ครับ
ก็คงไปโฟกัสในส่วนของห้างสรรพสินค้าครับพี่ป๊อป
ครับ
อย่างเช่นยกตัวอย่างถ้า ไปหาสักห้างหนึ่งขึ้นมาแล้วก็ลองเปิดนะครับว่าธุรกิจประเภทไหนบ้างนะครับที่จะมีการเปิดได้บ้าง
ครับ
นะครับก็จริงๆเนี่ยอย่างที่เราก็ทราบกันอยู่นะครับว่าไอ้ถ้าอย่างผมไปเซ็นทรัลไปเดอะมอลล์เนี่ยจริงๆเขาก็
อืม
ก่อนหน้านี้เนี่ยเปิดได้เฉพาะโซนอ่าโซน
ศูนย์ อาหาร
food court อ่าหรือว่าศูนย์อาหารนะครับโซนท็อปโซนท็อปอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งในส่วนตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเขาจะมีการทดลองบาง ธุรกิจว่าถ้าเกิดกลับมาเปิดแล้วเนี่ยถ้าเกิดมีการประเมินผลแล้วถ้าเกิดผ่านเนี่ยวันที่สิบเจ็ดก็จะมีการเริ่มผ่อนปลนนะครับโดยเขามีเงื่อนไขนะครับว่าการผ่อนปลนธุรกิจการเปิดธุรกิจในวันที่สิบเจ็ดนี้เนี่ย
อืม
นะครับจะต้องไม่มีผู้ติดเชื้อเงื่อนไขก็คือต้องไม่มีผู้ติดเชื้อระลอกที่สอง
อืม ครับ
นะครับซึ่งถ้าเกิดมีการติดเชื้อกลับมาเพิ่มขึ้นตรงนี้เนี่ยโอกาสกลับมาปิดธุรกิจก็มีโอกาสมากขึ้น
ครับ
แล้วก็ในรอบนี้เนี่ยตลาดคงมาโฟกัสประเภทธุรกิจที่จะกลับมาเปิด
ครับ ครับ
นะครับก็หลักๆคงไปโฟกัสตอนนี้เนี่ยมีการพูดถึงฟิตเนส
อ่า ครับ
ศูนย์ประชุมสินค้า
อืมครับ
นะครับแล้วก็ต้องมาติดตามกันนะครับว่าช่วงวันสองวันนี้เนี่ยจะมีรายละเอียดธุรกิจอะไรบ้าง
ครับ
นะครับซึ่งในส่วนตรงนี้เนี่ยเราก็เชื่อว่ามันคงเป็นการ เปิดเพื่อผ่อนคลายผ่อนให้เศรษฐกิจเนี่ยมันดูดีขึ้น
ครับ
หลังจากที่เมื่อวันศุกร์เนี่ย ตัวเลข ซี ซี ไอ
อืมครับ
ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคเนี่ยปรากฏว่าออกมาเนี่ยทำจุดต่ำสุดเป็นประวัติการณ์ตั้งแต่มีการเก็บ นะครับซึ่งตรงนี้มันก็บ่งชี้ได้ว่าเศรษฐกิจไทยการบริโภคนะครับมันก็ยังไม่ดี
ครับ
นะครับ
ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือภาพภาพตัวเศรษฐกิจเนี่ยที่มันมองแล้วเนี่ยมันยังไม่ได้ดีนะครับแม้ว่าตัวโควิดเนี่ยคือขาหนึ่งมันจะเป็นความเสี่ยงนะครับ
ครับ
แต่ว่าถ้ายังรอต่อไปเนี่ยนะครับดูเหมือนฝั่งของเศรษฐกิจเนี่ยมันก็จะเป็นอะไรที่หนักหนาสาหัสลงไปเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยภาพแบบนี้ก็คือทางเอกชนนะครับก็น่าจะพยายามนะครับพยายามช่วยประคับประคองแล้วก็ช่วยกันเปิดต่อไปให้มันได้นะครับแม้ว่ามันอาจจะไม่ได้
ครับ
smooth นะครับอย่างที่หลายๆหลายๆฝ่ายคิดไว้ตอนแรกนะครับ ซึ่งสิ่งที่ถ้าจะเปิดมาเนี่ยนะครับเปิดเปิดขึ้นมาเนี่ยนะครับถามว่าถ้าเราไป เชื่อมโยงกับในส่วนของตลาดหุ้นเนี่ยนะครับบริษัทที่ที่น่าจะได้ประโยชน์จากนี้นะครับก็คือสิ่งที่เราเห็นในข่าวก็คืออย่างพวกห้างสรรพสินค้าใช่ไหมฮะที่จะเปิดเพราะนั้นเนี่ยร้านค้าอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะมันน่าที่จะเริ่มทยอยเปิดมานะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยก็มองว่าตัวผลประกอบการของเขาเนี่ยนะครับในช่วงแรกเนี่ยคือคง
ครับใช่ อืม
คงจะยังไม่สามารถที่จะทำกำไรได้นะครับในระดับปกตินะครับเพราะอะไรพอยกตัวอย่างนะครับอย่างในส่วนของอ่า ซี พี เอ็น เนี่ยนะครับคุณนิกก็คือที่ทางห้างเขาเนี่ยนะครับก็ตัวเซ็นทรัลเนี่ยก็มีการเปิดไปตั้งแต่เมษาเนาะที่เปิดไปบางส่วนอย่างที่คุณนิกได้บอกไปนะครับทั้งในส่วนของพวกศูนย์อาหารนะครับพวกซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับพวกร้านขายยาอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งตรงส่วนเนี้ยนะครับตอนที่เขาเปิดเนี่ยนะฮะก็มันคิดเป็น
ใช่ ครับ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับของพื้นที่เช่าเฉลี่ยนะครับแต่ว่าร้านที่เปิดเนี่ยนะครับทางห้างเนี่ยนะครับทางทาง
ครับ
ซี พี เอ็น เนี่ยนะฮะเขาก็มีการลดค่าเช่าให้นะครับขณะที่ร้านที่ยังไม่ได้เปิดเนี่ยนะครับอันนี้ก็ไม่สามารถที่จะไปเก็บค่าเช่าเขานะครับเพราะนั้นเนี่ยคือเราก็เชื่อว่าในในยามที่ภาวะที่ถ้าสมมุติว่าเฟสสองมันเข้ามาเนี่ยแล้ว
ใช่ ครับ อืม อ่า
เหมือนกับร้านต่างๆเนี่ยมันทยอยเปิดเนี่ยนะครับคือตัวอย่าง ซี พี เอ็น เนี่ยก็คงจะไม่ได้ไปเก็บเก็บค่าเช่าในราคาที่เต็ม
อ่า ค่าเช่า อืม
นะครับเพราะนั้นเนี่ยเรื่องของผลประกอบการเนี่ยนะมันคงจะยังไม่ได้อยู่ในระดับปกติ
อ่ะครับ
นะครับยังไม่ได้อยู่ในระดับปกติแต่ว่าสิ่งที่ตามมาตอนแรกเนี่ยนะครับที่เราจะเห็นก่อนเลยก็คือในส่วนของ sentiment นะครับของ
ครับ
sentiment ที่จะมามันจะเป็นบวกกับในส่วนของราคาหุ้นนะครับซึ่งถ้าถามว่าถ้าเราจะมองในแง่ของกระแสเนี่ยนะครับกลุ่มไหนที่ที่เรามองว่าน่าสนใจนะครับเรามองว่าหุ้นในกลุ่มค้าปลีกเนี่ยนะครับที่สาขานะครับในปัจจุบันเนี่ยนะครับที่เขายังอยู่ถูกปิดอยู่เยอะเนี่ยนะครับถ้ามันโดนปลดล็อกออกมาเนี่ยนะครับตรงส่วนนี้มันน่าจะเป็นอะไรที่ทำให้กระแสเนี่ยมันน่าจะมีได้ได้มากที่สุดนะครับซึ่งถ้าฝ่ายวิจัยเราประเมินเนี่ยนะครับหุ้นที่ถ้าเราจะเข้าไปนะครับไป
อืม ครับ อ่ะ อืม อ่า ครับ
trading นะครับเกี่ยวกับเรื่องของกระแสพวกนี้นะครับเรามองว่าหุ้นที่น่าจะได้ประโยชน์อันดับต้นๆเนี่ยก็คือในส่วนของ คอมเซเว่น นะครับคือ
ครับ
คอมเซเว่น นะครับตอนนี้สาขาของเขาเนี่ยนะฮะก็คือมันมีทั้งหมดเนี่ยสามร้อยยี่สิบหกสาขานะครับมันปิดอยู่นะครับอ่าหนึ่งร้อยแปดสิบหกสาขา
อืม ครับ
นะครับก็ที่ปิดอยู่เนี่ยก็คิดเป็นสัดส่วนเนี่ยนะฮะประมาณสักอ่า ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
โอ้ เยอะนะฮะ
ครับแล้วก็อีกอีกบริษัทหนึ่งนะครับก็คือในส่วนของอตัวดูโฮมนะครับดูโฮมสาขาปัจจุบันเนี่ยมีอยู่สิบสาขานะครับซึ่งตอนนี้ปิดอยู่หก
ครับ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงส่วนนี้ถ้าเปิดมาเนี่ยนะครับก็น่าจะเป็นเป็นเป็นบวก
ครับ
นะครับซึ่งสอง สองอันเนี้ยนะครับเราก็มองว่าเป็นอันดับต้นๆแหละนะครับที่ถ้าถ้ามีการคลายล็อกตรงส่วนนี้ออกมาเนี่ยนะครับน่าจะเป็น sentiment เชิงบวกนะครับเพราะว่าปัจจุบันสาขาเขายังปิดเยอะอยู่นะครับอันนี้ก็เป็นในส่วนของเรื่องของการคลายล็อกนะครับเฟสสองนะครับซึ่งทางนี้ทางนั้นเนี่ยก็ต้องติดตามนะครับ
ครับ ตลอดสัปดาห์
ตลอดสัปดาห์เพราะว่าในในระหว่างวันที่วันนี้นะครับจนถึงวันที่สิบสามเนี่ยเป็นเป็นช่วงของการรับฟังความคิดเห็นอยู่นะครับแล้วเดี๋ยวก็ต้องไปเข้าในส่วนของทางคณะรัฐมนตรีอะไรเพื่อที่จะพิจารณานะครับแล้วก็มาเคาะกันอีกทีหนึ่งนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับแนวทางมันมันจะเป็นอย่างไรนะครับแต่ว่าที่เราเห็นเนี่ยประเทศหนึ่งนิก
ครับ อืม ครับ
ที่พอเปิดมาเนี่ยนะฮะมันมันเริ่มมีการกลับเข้ามาติดอีกแล้ว
ประเทศที่พี่ป๊อปชอบดูซีรีส์ป่ะครับ
อ่าใช่
อ่าเกาหลีใต้
เกาหลีใต้นะฮะที่ที่เราเห็นนะฮะข่าวข่าวในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาที่มีกลุ่มวัยรุ่นนะไปเที่ยวไปเที่ยวในย่านอีแทวอน
อ่า <laughs> ครับ
นะไม่รู้ว่าไปไปดู Netflix แล้วทำให้แบบอารมณ์ทำให้ต้องไปย่านนั้นหรือเปล่า
พักแซ่ลอย
อ่าพักแซลอยเนี่ยคุณนี้คุณนี้ก็เลยไปตัดผมไปตัดผมเหมือนพระเอกเลยนะครับคุณพักแซลอย
นะครับผมก็ดูเหมือนกันอ่าผมแฟนคลับ <laughs> ครับ แต่
นะฮะ
<laughs> อันนี้พักแซยิดครับ
ครับก็ก็เนี่ยฮะคือคือภาพพอเปิดปุ๊บเนี่ยทำให้มีคนไปไปเที่ยวกันนะครับในในพวกย่านนั้นซึ่งมันเป็นก็เป็นย่านที่พวกวัยรุ่นน่าจะชอบไปถ้าเราดูในหนังนะครับก็เป็นเหมือนแบบเป็นพวก
อ่า ครับ
pub and restaurant อะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งพอมันไปปุ๊บเนี่ยนะครับมันทำให้เกิดการติดเชื้อละมันมีความเสี่ยงที่ทำให้เกิดคลัสเตอร์ใหม่ขึ้นมานะครับแล้วพอมันเกิดแบบนี้เนี่ยสิ่งที่เราเห็นวันนี้ถ้าเราถ้าเรามาดูในในในการเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นในภูมิภาคเนี่ยนะครับคือภาพของตลาดหุ้นในภูมิภาคเช้านี้ก็ต้องบอกว่าบวกบวกมาได้ค่อนข้างดีเลยนะฮะ
อืม อืม ครับ
บวกมาได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เศษๆเนี่ยทั้งไต้หวันเนี่ยบวกมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับญี่ปุ่นบวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ฮ่องกงบวก หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์แต่ว่าเกาหลีใต้เนี่ยนะครับที่พอมันมีความกังวลแบบนี้นะครับมันจะทำให้ตลาดหุ้นของเขาเนี่ยคือมันค่อนข้าง
ครับ
underperform นะครับเพราะว่าตอนนี้ยังแกว่งคือทรงตัวนะครับทรงตัวก็คือบวกประมาณสัก
อืม
ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ก็ค่อนข้าง underperform ภูมิภาคนะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราเห็นก็คือว่าภาพมันอาจจะมีการเปิดแหละแต่สิ่งในระยะถัดไปเนี่ยพอเปิดแล้วอ่ะที่มันจะเกิดเป็นในส่วนของ
ครับ อืม อืม
second wave เนี่ยตรงส่วนนี้มันก็ถือว่าเป็นเป็นความเสี่ยงที่ประมาทไม่ได้เหมือนกันนะครับเพราะนั้นก็ต้องเป็นอะไรที่ต้องติดตามกันแบบเป็นระยะระยะอย่างใกล้ชิดนะครับ
อืม โอ้อย่างนี้ถ้าผมมาดูนี่บ้านเรานี้ย่านที่วัยรุ่นไปเที่ยวกันไม่ว่าจะเป็นสยามนะครับเซ็นทรัลเวิลด์
อ่า ครับ อืมครับ
กูฟทองหล่ออะไรอย่างนี้ก็โอกาสการเปิดก็น่าจะถูกเลื่อนออกไปนะ
ครับ น่าจะอยู่ลำดับท้ายๆเนาะ
อืม
นะเขาน่าน่าจะเปิดอ่าอะไรที่มันควบคุมได้ควบคุมได้ก่อน
ครับ
นะครับเพราะนั้นก็เป็นสิ่งที่ต้องติดตามกันไปนะครับแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งนะครับประเด็นสุดท้ายก็เป็นในส่วนของอ่าการรายงานงบนะครับก็เดี๋ยวผมขออนุญาตมามาอัปเดตนิดนึงแล้วกันนะครับว่าอ่าล่าสุดเนี่ยนะครับที่เราเก็บตัวเลขนะครับอ่างบไตรมาสหนึ่งนะครับทั้งหมดเนี่ยนะฮะถึงถึงเมื่อช่วงเช้านะครับมีทั้งหมดมีทั้งสิ้นที่รายงานมาเจ็ดสิบแปดบริษัท
อืม ครับ
นะครับก็คิดเป็นสัดส่วนเนี่ย สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ Market Cap นะครับซึ่งตอนนี้นะครับทำกำไรสุทธิได้รวมกันทั้งสิ้น
อืม
หกจุดสาม หมื่นล้านบาทนะครับก็ถือว่าเป็นภาพของการหดตัวไปนะครับ
ครับอืม
สี่สิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ year on year
ครับ อืม
นะครับซึ่งหลักๆเนี่ยนะครับที่หดตัวกันไปเนี่ยก็อย่างที่ช่วง กลุ่มแบงค์นะกลุ่มแบงค์เนี่ยที่รายงานกันไปเสร็จก่อนหน้าก็ติดลบไปประมาณสัก
อืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ได้นะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยที่ติดลบเยอะๆเนี่ยก็มาเป็นหุ้นในกลุ่มพวกโรงกลั่น
อ่าครับ ครับ
นะครับโรงกลั่นอย่างไทยออยล์ ไอ อาร์ พี ซี พี ที จี ซี นะครับพวกนี้ก็ขาดทุนหมดเลยนะครับก็เลยเป็นตัวที่ฉุดกำไรลงมานะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยสิ่งที่เราต้องติดตามก็คือว่าในช่วงสัปดาห์นี้มันจะเป็นโค้งสุดท้ายนะครับในการรายงานงบนะครับซึ่งฝ่ายวิจัยเนี่ยเราประเมินว่าในช่วงไตรมาสหนึ่งเนี่ยนะครับ
อืม อืม
ตัว
กำไรครับ
งบเนี่ยนะครับตัวกำไรเนี่ยนะครับควรจะออกมาเนี่ยไม่ต่ำกว่า หนึ่งจุดแปด แสนล้านนะครับไม่ต่ำกว่า
อืม
หนึ่งจุดแปด แสนล้าน เพราะว่าถ้าต่ำกว่าเนี่ยนะดูแล้วมันจะมีความเสี่ยงต่อประมาณการกำไรบริษัทจดทะเบียนทั้งปีที่ฝ่ายวิจัยเราประเมินไว้อยู่ที่
ครับ อืม
เจ็ดจุดแปด แสนล้านนะครับหรือว่าคิดเป็น อี พี เอส อยู่ที่ เจ็ดสิบสองจุดหก บาทต่อหุ้นนะครับซึ่งตรงส่วนนี้นะครับเป็นสิ่งที่ที่เราจะต้องติดตามกันนะครับว่า
ครับ
ผลประกอบการของบ้านเราเนี่ยนะครับจะทำได้ได้ดีมากน้อยแค่ไหน
ครับอืม
นะครับ ซึ่งตรงส่วนนี้มันมันน่าจะเป็นอะไรที่อาจจะทำให้ภาพของการขึ้นของราคาหุ้นเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ smooth นะมันอาจจะเป็นลักษณะคือแกว่งผันผวนนะครับแกว่งผันผวนก็คือขึ้นแล้วเดี๋ยว
อืม ครับ
พอขึ้นในระดับหนึ่งเนี่ยนะครับก็เชื่อว่าตรงบริเวณช่วง หนึ่งพันสามร้อย ถึง หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ เนี่ยนะครับน่าจะเป็นจุดแนวต้านนะครับของสัปดาห์นี้นะครับ
อืม ครับ
ขณะที่ กลยุทธ์การลงทุนบ้าง
ครับ เป็นไงครับวันนี้
นะครับกลยุทธ์การลงทุนเนี่ยก็เราเชื่อว่าภาพของวันนี้ตลาดคงมีโอกาสที่จะฟื้นตามทิศทางของตลาดหุ้นในภูมิภาคแหละนะครับอ่าแล้วก็ในส่วนของในประเทศเองก็ยังอยู่ในกระแสนะครับกระแสของอ่าการคลายล็อกเฟสสองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยภาพแบบนี้มันก็น่าจะทำให้อ่าภาพของราคาหุ้นบ้านเราเนี่ยนะครับยังมีลักษณะคือน่าจะฟื้นตัวต่อได้นะครับกลยุทธ์การลงทุนของเราเนี่ยนะครับเนื่องจากว่าเรามองว่าการขึ้นเนี่ยค่อนข้างเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะจำกัดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกลยุทธ์เราหนึ่งของเราเนี่ยนะฮะเราจะเลือกไปที่หุ้น
อืม ครับ
laggard play
อ่าครับ
นะครับ laggard play เนี่ยเราก็ยังอยู่ไปที่ในส่วนของหุ้น บี ซี พี นะครับหรือว่าหุ้นบางจากนะครับหุ้นบางจากเนี่ยนะฮะคือราคาหุ้นนะครับอย่างที่บอกไปก็คือว่าในแง่ของ
ครับ
performance เนี่ยมัน laggard กลุ่มมากๆนะครับ
อืม
ตัวบางจากเนี่ยขึ้นมา สามเปอร์เซ็นต์ เองนะครับในตั้งแต่ หนึ่ง เดือนที่ผ่านมานะครับขณะที่ในส่วนของ เอส พี อาร์ ซี หรือว่าไทยออยล์เนี่ยนะฮะ
อืม
ก็เพิ่มขึ้นมาเนี่ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สิบแปดเปอร์เซ็นต์
อืม
ตามลำดับ
ครับ
นะครับขณะที่ อีกขาหนึ่งเนี่ยนะครับตัว บี ซี พี จี นะครับที่บางจากเขาถือหุ้นอยู่
อ่า
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับภาพของราคาหุ้นเนี่ยมันก็ฟื้นไปถึง
ครับ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับมันก็สะท้อนว่าราคาหุ้นของบางจากเนี่ยนะครับมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะ
อืม
underperform มากๆนะครับซึ่งสาเหตุหนึ่งเนี่ยนะครับก็เชื่อว่ามันน่าจะมาจากในในส่วนของเรื่องของงบแหละนะครับที่ไตรมาสหนึ่งก็ต้องบอกว่า งบของบางจากเนี่ยเราก็เชื่อว่าคงไม่ได้เด่นอะไรนะครับเพราะว่าถ้าเราไปดูแล้วเนี่ยนะครับงบในกลุ่มโรงกลั่นด้วยกันเองเนี่ยนะครับทั้ง
ไม่ดี ครับ
เอส พี อาร์ ซี ไทยออยล์ พี ที จี ซี เนี่ยพวกนี้คือออกมาเนี่ยคือมันติดลบ
ครับ
นะครับแต่ว่าสิ่งที่เรามองอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่าพอติดลบในช่วงไตรมาสหนึ่งเนี่ยแต่แต่ไตรมาสสองเนี่ยเราเชื่อว่าภาพของธุรกิจโรงกลั่นเนี่ยน่าจะฟื้นขึ้นมาได้นะครับโดยสาเหตุหลักๆเนี่ยคืออะไรคือในส่วนของ stock loss เนี่ย
ครับ
ที่เราเชื่อว่าในช่วงของไตรมาสสองเนี่ยนะครับมันจะไม่มันจะไม่ได้มีเยอะเหมือนไตรมาสหนึ่งนะครับแล้วก็ถ้าเราไปดูราคาน้ำมันดิบตอนนี้มันก็ฟื้นตัวขึ้นมานะครับถ้าเทียบกับช่วงไตรมาสหนึ่งมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยภาพแบบนี้นะครับก็ต้องเรียนไว้ก่อนว่างบไตรมาสหนึ่งเนี่ยคงออกมาไม่ดีหรอก
อืม ครับ
นะครับแต่ว่าให้มองข้ามไปนะครับไปดูที่ไตรมาสสองเลยดีกว่านะครับแล้วถ้าเราไปดูเนี่ยในส่วนของ
ครับ
performance หุ้นเองนะครับในกลุ่มโรงกลั่นอย่างไทยออยล์หรือ พี ที จี ซี เนี่ย
ครับ
คือวันศุกร์รายงานออกมานี่ขาดทุนทั้งคู่ แต่ว่าราคาหุ้นกลับขึ้นสวนทางนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยภาพภาพแบบนี้ก็คงจะเป็นลักษณะคือธีมคงคงจะมองข้ามไปนะครับคงจะมองข้ามจากในช่วงของไตรมาสหนึ่งไปนะครับเพราะนั้นตัว
อ่า อืม ครับ
บี ซี พี เนี่ยเรามองว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้าง laggard มากนะครับ
ครับ
Fair Value อยู่ที่ ยี่สิบสอง บาทนะครับแล้วก็ถัดมานะครับอีกหุ้นหนึ่งนะครับ
อืม
เราก็ยังชอบในส่วนของ เอส ที เอ นะครับ เอส ที เอ เนี่ยนะครับเรามองว่าในช่วงของไตรมาสหนึ่งเนี่ยผลประกอบการของเขาเนี่ยนะครับจะเป็นลักษณะที่ค่อนข้างที่จะ
อืม เด่นนะฮะ
เด่นเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าเรื่องของการการความต้องการการใช้ถุงมือยางเนี่ยนะฮะมันเพิ่มขึ้น
อืม ครับ
นะครับขณะที่ในส่วนของธุรกิจยางพาราของเขาเองเนี่ยนะครับ volume การขายของเขาเนี่ยมันก็เพิ่มขึ้นด้วยเช่นกันนะครับเนื่องจากว่าตัว
ครับ
supply ที่เป็นคู่แข่งของเขาเนี่ยมันเขาล้มหายตายจากไป
ลมหายตายจากอ่า
นะครับเพราะนั้นเนี่ย
<laughs> ครับ
นะครับภาพอันนี้นะครับ เอส ที เอ ก็ถือเป็นอีกหุ้นหนึ่งที่เราก็ยังชอบอยู่นะครับ Fair Value อยู่ที่ สิบสี่ บาทนะครับเพราะนั้นนะครับภาพนะครับวันนี้เราก็ top pick ของเรานะครับมี สอง ตัวนะครับนั่นก็คือในส่วนของ บี ซี พี นะครับที่เน้นในธีมของ Laggard Play นะครับแล้วก็ เอส ที เอ นะครับที่เราคาดว่าผลประกอบการเนี่ยจะโดดเด่นนะครับ
ดูเหมือนตอนนี้ตลาดหุ้นหลายๆที่ก็จะมองข้ามทั้งงบไม่ดีตัวเลขเศรษฐกิจที่ไม่ดีในไตรมาสหนึ่งไปแล้วนะครับ
ครับ อืม ใช่ครับเพราะนั้นก็มองข้ามกันไปนะครับไปหาหุ้น laggard play กันดีกว่านะครับ
ครับ
ถัดมานะครับเดี๋ยวเราไปที่ในส่วนของ
คำถาม
คำถามนะครับก็
อ่าหุ้น top pick
ไปดูที่หุ้น top pick ของเราละกันนะครับก็ภาพของหุ้น top pick เนี่ยนะครับ ตัวแรกเนี่ยนะครับผมขออนุญาตให้ไปดูไปดูชาร์ตของ เอส ที เอ นิดนึงนะก็กราฟของ
ครับ
เอส ที เอ เนี่ยก็เป็นภาพ ค่อยๆขึ้นมาอย่างต่อเนื่องแล้วก็ เกาะตามเส้นพวก ห้า วันนะครับแล้วก็
ครับ
สิบ วันมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยภาพแบบนี้นะครับผมว่าถ้าจะตั้งรับเนี่ยแนวรับก็อยู่ตรงโซนบริเวณช่วง สิบสาม บาทจนถึง สิบสามจุดสาม นะครับขณะที่แนวต้านของเขาเนี่ยนะครับจะอยู่ตรงบริเวณช่วง สิบสี่จุดสอง นะครับแล้วก็อีก
ตัวถัด บี ซี พี
หุ้นหนึ่งนะครับก็คือในส่วนของ บี ซี พี นะครับคือภาพของ บี ซี พี เนี่ยนะครับ อย่างที่ได้เรียนไปนะครับว่าราคาหุ้นเนี่ยนะครับมันเป็นลักษณะคือไม่ค่อยได้ได้ขึ้นเท่าไหร่เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยภาพแบบนี้นะครับผมว่ามันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ laggard เพราะว่าถ้าเราไปมองราคาหุ้นอย่างพวกหุ้นในกลุ่มเขาไทยออยล์
ครับ อืม
เอส พี อาร์ ซีนะครับก็ขึ้นไปค่อนข้างเร่งตัวเลยทีเดียวนะครับแนวรับนะครับของ
ครับ
บี ซี พี เนี่ยนะฮะอยู่ตรงบริเวณช่วง สิบเก้า บาทนะครับส่วนแนวต้านนะฮะอยู่ที่ สิบเก้าจุดเก้า นะครับ
ครับ
ก็สำหรับวันนี้นะครับก็ เวลาก็หมดพอดีนะครับพวกเราสองคนก็ต้องขออนุญาตลากันไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ